เคลียร์ไม่จบสักทีแม่งไม่ยอมรับความจริง
เจโรโตจีนที่พี่
สูตรข้างบน
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้สองสองเก้าสองเก้าสองมั้งแล้วก็ข้างในเจ็ดสิบหกสีดำแป๊บนึงพี่คุยก่อน
เรื่อง เค เค ครับ
ครับ
เรื่อง เค เค ครับ
ครับ
คือผมไม่สามารถให้ได้จริงๆครับ ขอโทษด้วยครับ
อ่า ก็เอาดิ
เฮียเอาดิเอาดิ
เอาดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตั้ง ชนเลย ฉันมาเร็ว มารอบหน้าพาโรเนียมาสนุกเลย โย่ โอ้ สวัสดีเจ้าค่ะพี่พี่
สวัสดีครับ
โคมลอยหรือเปล่า ใช่ต้องเอาโคมไปลอย โคมทิพย์
ปะ รับไม่ทันพอดี
อะพี่ไปไหนมา
อยู่แถวนี้แหละว่าจะขึ้นโกโปรไม่ได้ขึ้นเลย
อ๋อ ขึ้นเลย สวัสดีค่ะพี่เจษ
ดีทุกคนนะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่คำล่า
ทุกคนทุกคน
ดีน้อง
ครับดูที่จะรอด
เอ้ย
โอ้โหได้พอดี สวัสดีแล้วค่ะพี่จาคอป
ตังหงิดตังหงิดมันจะมีเรื่องไงไม่รู้อ่ะ
คันนาคันนามันน่าจะปวดอยู่แล้วนะ
นี่เขาไม่ได้ไปไม่ได้ไปเผารถเขาด้วย
มีเรื่องมีราวอะไรบ้างมาดิคันไม้คันมือ
เฮ้ยคันไม้คันมือว่ะ
จริงเด็ก
กูไปมีเรื่องกับ Family หกเก้ามา
มันมีหกมี Family ชื่อหกเก้าเลยเหรอ สวัสดีค่ะ
รอเลยขอ
รองเท้าหน่อยดิไอ
เขามาชนรถรถคิตตี้แบบชนแล้วถอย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 ชนแบบจนรถไปกลางถนนน่ะแล้วก็มาถึงใส่
ที่โพที่โพ
ตั้งใจใช่ที่
ที่ผมตั้งใจชนเลยไม่ไม่ไม่เดินเข้ามาบอกไม่เดิน
แล้วแล้วเราก็พูดกับเราไม่ดีไงเขาพูดแบบ
พี่จะรอดครับมีข้าว
รถรถรถแล้วมัน
ข้าวไม่
ทำไมไม่ขยับอะไรเงี้ย
น่าจะรอพะโล้
พูดพูดไม่ดีอ่ะ แล้วก็กูไปไปไปคุยก็ไม่ขอโทษไม่เฮี้ยอะไรทั้งนั้นมาพูดขอโทษตอนสุดท้าย
ถามถามดูมีใครมี
แต่ขอโทษว่าไงรู้ไหม
ตอนนี้ใครมี
ขอโทษบอกว่างั้นผมขอโทษก็แล้วกัน ก็แล้วกันคืออะไรมึงจริงใจไหม มึงจริงใจไหม
กูเลยบอกว่างั้นกูไม่รับคำขอโทษ
ขอโทษก็แล้วกันนะเมื่อกี้เหรอ
ก็ไม่ไม่อะไร ถ้าเขาเปิดเราเราก็เราก็เล่นแค่นั้นเองร้อยเขาทำเราเท่านั้นเอง
แล้วทำไมต้องรอให้เขาเปิดอ่ะ
เฮ้ย
ก็บอสบอกว่า ถ้าใครทำเราเราสู้ให้สุด
เอ้าแล้วเขาไม่ทำเราเหรอแบบเนี้ย
ไม่แต่ครอบครัวเขาโอเคไง ก็ต้องดูว่าจะมีอะไรไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้เล่นครอบครัวเล่นเป็นคน
ใจเย็น
พี่จาขอบเอาเลย
โหดจังวะจาขอบมึงโหดประเภทไหนวะเนี่ย
แต่คันไม้คันมือเฉยๆช่วง
เลยพี่จาขอบ
เอาเลย
พี่จาขอบ
เอาเลย เอา
มึงเงียบๆสิ
อีกนิดนึงจะเปิดผอบอแล้วแม่งไม่ให้เงินสักทีสามหมื่น
สวัสดีค่ะ
เมียตังค์จะแดกแล้ว
แต่น้องเล่นไม่ได้อะน้องไม่ได้คนใน เอ้ย ไม่ใช่สิ เรายังไม่ได้ขึ้นสภานี่
ไม่รู้ว่าซ้อมโพสเฉย
ใช่ไหม เราก็น่าจะเล่นได้หรือเปล่าหรือเปล่าวะหรือเปล่า
โทรไปก็ไม่รับเลย
สวัสดีนะคะพี่โจ
นะ
ๆโหอะไรเพิ่งเข้ามา
สวัสดีครับบ๊ะจ่าง
ทำไมดูเสียง
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะเสียงใครอ่ะ
เสียงพี่โจไม่ไม่พี่พี่โจดูหล่อมาก
ขอชื่อหน่อยได้ไหมมันมันชื่ออะไรอ่ะขอชื่อมันหน่อยเดี๋ยวพี่ถึง
เลย
ชื่อจอร์ด
จอร์
จอร์ดหรือจอร์ดที่อะไร
จอร์จจอร์จจอร์จ
จอร์
พี่จอร์จ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็นจาขอบใจเย็นเชื่อกูเชื่อกู
ใครมีเลยอ่ะ
เชื่อกู
โอ้โห
ให้เขาเปิดก่อน
สิบโลสี่ยังพี่
ให้เขาจะเปิดนะ
เอาแล้ว
ไม่เปิดหรอกถ้ามันเปิดมัน
ไม่หมายถึงถ้ามันถ้าเขาเปิด
คันมือ
เฮ้ยมีเรื่องอะไรกันครับ
ใช่ไหมครับผม
มีเรื่องอะไรกันอะ
มึงทำอะไรมึงนึกถึงคำพูดของ
เขาทำแบบนี้
บอสวันนั้นด้วยดิ
เขาหาเรื่องก่อน
คันมือ
แกซี่นายใช่ไหม
น้องกำลังคันมือมากจางตัวเปิดอะแต่ที่นี่พี่จาขอบน่าจะเป็นตัวเปิด
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวน้องเป็นตัวตาม
ไม่ไม่อันนั้นคนละส่วน
ตั้งหมื่นนึงที่ให้ไปวันนั้นน่ะไม่มีใครจ่ายจ่ายไปตั้งหมื่นนึงนะ
แต่ว่า คุณภาพ พี่จาขอบว่าใคร
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอเช็คอันเก่าก่อนเมื่อกี้พี่ข้าวหลามใครให้มานะ
จาง
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อกี้
ห้าสองสองค่ะ
โอ้เกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นเดี๋ยวเสียงพี่โจหล่อมากเลยค่ะ
เอ่อบ๊ะจ่างเป็นคนสองบุคลิก
เนี่ยเพราะท่าเนี้ย
นะพี่
ลูกสาวเจ๊ชอบ
อาจจะแบบป่วนแต่ว่าถ้าเดือดปุ๊บคือจะ feel แบบว่าไปเลยอะออกแบบไปเลย ไปเลย
จับคู่กันหรือยังอะ
นิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จับ
คนยังไม่ครบเลย
ไปโรงพยาบาล
สามทุ่มไม่มีอยู่จริง
เยอะแยะเลยเนี่ย
ยังไม่ไปดีกว่าน้องยังไม่ไป
ยังไม่ได้เข้าเมืองเปล่า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับครับผม
อ๋อรวมแก๊งอยู่
จ่างท่านี้เข้ากับพี่ปะ
ไม่เลยอ่ะ
ครับผม
จางหน้า
อยู่สยาม
น่าจะเหมาะกว่า
ดิสคัฟเวอรี่
เออจ่างทำน่าจะดีกว่า
เอาข้าวมาเผื่อด้วยนะ
เออ อันนี้เข้าอ่ะจ่าง
อะไรนะ เก้าเก้า
ทำเสียงด้วยอ่ะ
ทำเสียงไงอะยังไงอะ
แล้วมันสรรพคุณมันเป็นไงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็รำคาญแล้ว
ไม่รักแล้วแล้วแล้วอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะ
เอาเฮ้ยหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เจ๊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 
แล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นครับผม
เงยเงยเงยบ๊ะจ่างน่ารักชะมุดเลย
เฮ้ยผมน่ารักไหมอะเจ๊ เดี๋ยวนะ กูว่ากูก็ยืนอยู่ข้างๆป่ะ
นี่นะคะเอาไม่
ไม่สนใจด้วยแย่เจ๊
มัน
โจ
ต่างกันนะ
โจผมน่ารักป่ะพี่
เอ้ยน่ารักชะมุดเลยอ่ะ
แย่ทำไมเสียงแปลกๆวะเสียงจักรจี้หูจริงๆอะ
เป็นไร
<laughs>
คาถาอะไรเนี่ย
โจ
ครับ
มะละกอมะละกอมะละกอ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ส้ม
เดี๋ยว
กล้วยกล้วยกล้วย
อันนี้ยังไม่ boxing นะครับ
จริงอ่ะไหนลอง
พี่ลองทำมาสิพี่คำล่า
สวัสดีครับ
น่าจะมุ้งมิ้งนะเนี่ยท่านี้
ไม่ข้าวเดี๋ยวต้องไปเอาที่ตู้
ทำยังไงวะ
เดี๋ยว
อันที่เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบอ่า
เปลี่ยนลำคอมาครับ
ของอะไร
เจ็ดสิบสี่
Hyper X
ต้องทำเสียงด้วยอ่ะ
แม่นแล้ว
เฮ้ยลิ้นดีแล้วเนี่ยลิ้นดี
พี่ชาย
เดี๋ยวจะโดน
จะทำอะไรสรุปทำอะไร
ไปเลยอะสรุปไปแล้วงงว่ะแล้วยังไงวะเนี่ย
เรามีโรคกี่คันแล้วตอนนี้
เมื่อกี้เขามาเคลียร์เหรอหรือว่า
ไปแล้วงงแล้วงงหมดแล้วอะไรยังไงวะเนี่ย
มี
สิงโตวิ่งไปงานแล้วครับผม
จับคู่ได้เลยแล้วก็ออกไปทำกันได้แล้ว
สรุปแล้วเขาเขาเขาเคลียร์
พี่สิงโตน่าจะไปพี่จาคอครับผม
เขาเคลียร์กันหรือยัง
จะขอไปกูไอโตไปไหน
เอาไปไปหาหมอเถอะ
เจอแล้วกูไป
เอาเอาทุกคนจับคู่แล้วก็ไปไปทำหมูกันได้เลยไม่ต้องรอแล้วเสียเวลา
ผู้ใครเนี่ยมีใครว่าง
คือต่อไปผมขอให้มันรวมกันประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับ
มีรถยัง
ต่อไป
โลกว่างครับผมเขาข้างๆไม่มี
ให้พอ
เออ
ไม่มันมี
ครับรถ
มันมีบางคนมันยังไม่มาพี่ดำบางคนยังไม่ได้เข้าเมืองเลย
ว่าเขาข้างๆมีครับผม
เข้าใจแต่แบบต้องเคลียร์เคลียร์ตัวเองให้พร้อมไง ไม่งั้นมันรอกันไปรอกันมา
โลกว่าง
เอาออก
มีแต่คนมีรถ
สลัดีกว่าสลับวันนั้นไปกับพี่นะไปกับพี่คาร่าดีกว่า ไปกับพี่
กูคนเดียวแล้วใช่ไหมวันนี้
คาร่า เปลี่ยนสลับ
อ่ะพี่ไปกับผมไหม
คุยให้จบได้ไหมคะ เพราะว่าคิตตี้กำลังมา คืออยากเคลียร์ให้จบวันนี้เลยอะค่ะ
ใช่ครับจะได้
แต่ให้เคลียร์ให้จบวันนี้ก็ต้องคุยกับคุณอาคนอื่นด้วยสิอย่างนั้นน่ะ
ไปฝากกันครับ
ครับไปไปทำงานทำงานทำงาน ไปทำงานทำงาน
ต้องคุยกับคนอื่นด้วยครับ ไม่ได้คุยกับคิตตี้กับฮังเลครับ
คือ
ไปหมูเลย
เรื่องเรื่องมันเกิดที่คิตตี้กับฮังเลไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เคยขับสวย
อืม
ฮะ
มันเลยเถิดไปแล้วครับ ถ้าเกิดให้พูดจริงอะครับ
เลยไปถึงไหนคะ
เลยไปถึงที่ให้สิงโตเข้ามาคุยแล้วครับ ถ้าเกิดจะเคลียร์ระดับแรกก็ต้องไปผ่านสิงโตนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดใช้เหตุผลในการคุย เพราะตั้งแต่แรกแล้วผมก็อยู่ด้วย ทางคุณจอร์จไม่ได้ขอโทษอะไรฮังเลเลย แล้วฮังเลได้ไปฟ้องสิงโต ก็คือต้องเคลียร์กับสิงโตครับ ไม่ได้เคลียร์ฮังเลครับ นี่คือเหตุผลครับ
คือฝั่งฝั่งเรานะคะ ฝั่งพี่จอร์ดขอโทษคุณไปประมาณสิบรอบตั้งแต่ที่
ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เคลียร์ก่อนเหรอ
มันต้องรีบทำงานเนี่ย
ฟ้องข้างในครับ
คือตอนนั้น
อันนี้มันคือ
ผมผมไม่รู้นะว่าคุณได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าผมอะมั่นใจว่าผมพูดพูดขอโทษไปแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่แพ็คนะครับ ที่โพครับ
ที่โพครับที่โพที่โพก็
ค่ะที่โพ
คนไหนคือจอร์ดอะคนนี้เหรอ
ที่โพคุณยังคุณยังตึงใส่ฮังเล
ผมดำๆนี่ใช่ไหม
อยู่เลยครับก่อนที่คุณจะกระแทกรถตึงตึงตึง
เอาละไม่ต้อง
อันนี้
ทำละ
ตอนชนตอนที่ชนครั้งแรกครับก็คือผมพูดขอโทษไปเรียบร้อยแล้วครับ
เตรียมหมัด
ขอโทษแล้วทำไมต้องชนครับ ผมอยาก
เฮ้ย พี่รัฐเอาว่า
อ่าตอนนั้น
พี่รัฐ ตึง
ไปเถอะเสียเวลาทำงานไปเถอะไป
จบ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 
ไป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 แยกย้ายไป
จบใช่ไหมคะ
ขอ ขออนุญาตพาหลานไปฟาร์มก่อนนะครับ เพราะต้องทำงาน
แล้วเรื่องมันจะจบยังไงอะคะ
คือผมอยากให้จบอะครับ จะได้แบบว่าแยกย้ายกันไปฟัง
ก็ผมจบแล้วไง
จบแล้วจบแล้วตอนเนี้ย
ครอบครัวคุณน่ะผมจบแล้วไง คุณจะเอาอะไรผมอีก
คือ ไม่ค่ะ คืออันนี้คนในครอบครัวชาเมอร์เหมือนกัน
อ่ะแล้วยังไงครับ
คือคือคุณคือคุณจบกับครอบครัวชาเมอร์แต่คุณไม่จบกับพี่จอร์จถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรเขานี่
เฮ้ย
ก็ไม่ได้อะไรคือคือจะไม่มีเรื่องกันใช่ไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับ
โอเค ก็คือจะให้พี่จอร์จมาเคลียร์ให้ขอโทษทุกคนให้จบวันนี้ค่ะ จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะ แต่อันนี้คิตตี้มาแล้วพี่จอร์จคิตตี้เสื้อชมพูเจ้าของรถขอโทษคิตตี้
อ่าผมขอโทษด้วยครับ ที่ชนรถคุณครับ
อืม
ก็อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ คือผมพยายามที่จะหาทางออกอะครับ
คือไม่แล้วทำไมตอนแรกคุณไม่มาคุยกันดีๆก่อนอะคือทำไมคุณจะต้องหนีแล้วก็แบบมาตึงใส่ตั้งแต่แรกอะคะ
คือผม
แล้วคืออันเนี้ยคือตอนแรกอะแล้วคุณแบบ คุณมาคนเดียว คุณก็ก็เลยแบบว่าไปไปแบบไปบอกแบบคนอื่นเงี้ยหรอว่าว่ามันมีปัญหากันอะไรเงี้ย
อ๋อธีม ธีมของพวกคุณคือชุดสีดำใช่ไหมฮะ
ไม่ได้อะเปลี่ยนเล่นๆค่ะ เปลี่ยนกันเล่น
อ่ะ
คือถ้าคุณขอโทษไปตั้งแต่ตอนนั้นคือมันก็แบบไม่ได้มีปัญหาขนาดเนี้ย
เอาให้จบ
โอเคเดี๋ยวผมมาคุยใหม่ครับ เดี๋ยวมาคุยใหม่ พวกเราไปเปลี่ยนสูทใส่สูทแดงให้หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่โตว่ะพี่โตว่ะเฮ้ย เฮ้ยเชโดเฮ้ยพี่คาร่าพี่ลองลองสิพี่คาร่า
แล้วเอาไงให้ให้บอกในดักแชทไหม
เออบอกได้แชทเป็นใส่สูทแดงเลย มาแลนแดงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาสยามเนี่ย
เอาว่า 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 จังหวะนี้ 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 โห คนไม่แน่นร้านไปหรอเนี่ย เอาละฮะ
รอวันนี้มานานแล้ว
รอวันนี้มานาน
เงียบเลยนะ
ว่างั้น
ไม่ไม่อยากพูด
สองเท่าไหร่นะ
พี่รักครับ
อ่าสองสามเก้า
พี่ยาก
ได้ไหม
ไม่ซื้อไม่กิน
ห้าสองศูนย์
อยากแต่งตัวใหม่ไหม
ไม่ต้องพูด
พี่สันนุย
ไม่มีตังค์
ห้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์
สีนี้ได้ไหมอะมันไม่มีแล้วของผู้หญิง
กูเปลี่ยนตีแก๊ง
มันได้แต่สี
อื่นตีสภาแทน
แดงอย่างนี้ใช่ไหม พี่สันนุยคะ
ของอะไรนะ
รองเท้าไม่เข้าเลยแฮะ
พี่สันนุย
ครับว่าไงครับ
ไอ้ดำ
ไม่เป็นไร
เอาไงพี่บ๊ะจ่าง
เอาไงคืออะไร
สู้หรือเปล่า
เอาสิฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เราต้องเคลียร์ก่อนให้พี่สิงโตนี่
เสียดาย
พี่ย่า
ผู้หญิงไม่มี
ครับ
ข้างโบโอเคนะข้างล่างพี่ไม่โอเคอะพี่เนี่ย
ลองลอง
ข้างโบเหี้ยพี่โอเคแล้วจริงแต่ข้างล่างพี่ไม่โอเค
พี่จะลืมดู
โอ้
พี่โอเคนะ มันเป็นสไตล์ยืดหยัดดีนะ
เสียงพี่เบาอะ
น้ำองุ่นสักแก้วไหมคะ
นี่ก็จะขาดหน้าองุ่น
โอ้ย
ซื้อน้ำองุ่นอะไร
โอ้โห
โอ้ my
เขาจะเขาจะตีหัวกันตายหายเลย
god ประหลอดแตก ขึ้นแก๊งสิบนาทีอ๋อเหรอ
น้ำองุ่นไปแก้วนึงแล้วอ่ะตังก็ไม่ค่อยมี
เอาจริงๆนะพี่พี่ล่อพี่ล่อมันต้องเปลี่ยนชุดมันก็แดงแป๊ะเลย
มันไม่มีไงพี่มันไม่มีแดงไง
ซื้อน้ำองุ่นสักแก้วไหม
เท่าไหร่ร้อยเดียวนะ
มึงใส่ไทยมาด้วยเหรอวะอยากได้วะเหี้ย
หนูหนูหนูไม่ไปบอกชุดทางเรีย
บอกแล้วอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะเขามีเรื่องกับเราหรือเปล่า เราต้องรีบไปแล้วหรือเปล่า
รีบวิ่งดิ
ได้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 
พี่ เออ พี่หาดวิ่งฉันก็วิ่ง แต่เสื้อไม่สวยเลย ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่สวยสวยไม่สวย เลือดก็ไปเติมชิปแล้ว ชิปแล้วไอ้จาง เลือดไม่เต็ม ยังยังยังไม่มีเรื่องโหแดงขนาดนี้เหรอ <laughs> พี่มาเหรอ โคตรแดงเลย
อันนี้เชฟหรือเปล่า
ไม่ใช่เชฟ
ครบยัง
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
พี่ชาย
เหมือนเชฟเหรอ แม่งมาผิดติดตลอด
ไปเรียกหมอไปให้
ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวผมอุ้มเอง
เขาไปหาหมอดิ
พาไปพาไป
เหี้ย
เลือดไม่เต็ม ใจเต็ม
กูอยากจะพูด
อันนี้คือให้พูดยังคะ
พี่หาด โห อย่างชอบพี่หาดเลยวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยววิหารเหรอ
ครบยังพวกเราหมดยัง
ยังพี่
พี่หาดเอ้
ขาดใคร
ย
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเอาตัวหลักมาแล้วคิตตี้
มาอย่างเท่เลย
ลงนะครับผม
ไม่เป็นไรต้องเอาไปส่ง
ยังไงครับ
ใช่สวยตอนแรกสวยกว่าไม่เป็นไรค่ะอันนี้เช่าเอาเดี๋ยวน้อง
ผมอยากที่จะขอโทษนะครับ
อ้าวเมื่อกี้ตอนที่ผมไปหาคุณคุณยังตึงใส่ผมอยู่เลย ถูกไหมทำไมถึงถึงมาเสียงอ่อนตอนนี้ล่ะหืม
ผมไม่อยากให้ครอบครัวผมมีปัญหา
เอะสิงโต
หืมยังไงอะโหล
รับคำขอโทษเป็นไรเดียนี่มันก็เวลาฟาร์มเราด้วยดิ
นั่นน่ะสินะ
เลยมาจะชั่วโมง
มะละกอพันแพ็ค
อุ้ย
ยังไงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ถ้าไม่อยากมีปัญหาแล้วทำไมตอนแรกไม่ขอโทษตั้งแต่แรกอะคะทำไมไม่นึกถึงครอบครัวตั้งแต่แรกอะ
อันนี้ต้องยอมรับนะ คุณผิดที่ตัวคุณนะครับ
ครอบครัวคุณน่ะ ไม่เคยมีปัญหาผมเลย ผมไม่เคยมีปัญหาครอบครัวของคุณเลย ตัวคุณเองอ่ะ คุณทำให้ตัวคุณเองมีปัญหาเองถูกต้องไหม
คือเขาผิดจริงค่ะ แล้วเขาก็ขอโทษไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้น แต่พวกคุณอาจจะไม่ได้ยิน
โอ้โห
เอาเอา
งั้นผมขอโทษก็ได้ ถ้างี้ผม
งั้นงั้นก็ได้
พูดคำคำคำพูดนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะ งั้นผมขอโทษได้ครับ นี้มันไม่ใช่นะ
วันนี้ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ไม่ค่ะคือคือจากที่ฟังอะค่ะ พี่จอร์จเขาขอโทษไปสองรอบ
เอางี้
อ่ะ
เอาที่เอาพวกผมที่อยู่ในเหตุการณ์ไหม
อ่ะค่ะ
อ่ะให้เล่าทีดิเขาขอโทษยังไง
รอบแรกผมไม่ได้ยินนะครับ แต่ส่วนรอบสองที่ยืนเคลียร์กันอ่ะ อ่ะพอเคลียร์กันเสร็จปุ๊บเขาบอกอ่ะเอาเอางี้ครับ งั้นผมขอโทษก็ได้ ซึ่งคำว่าก็ได้ขอโทษก็ได้ มันไม่จริงใจเอาซะเลยครับ จากมุมมองผมนะฮะ
ชื่อแกงหกเก้าอะไรนะ
ใช่ไหมพี่จอร์จ
เก้า
ถ้าในตอนนั้นน่ะ ถ้าในตอนนั้นน่ะ ผมมองว่ามันก็ผิดทั้งสองคน อย่างเช่น ผมก็ไปชนรถคุณใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างคุณก็มา การที่เราไปจอดขวางทางแพ็คหมูอะขวางทางตรงนั้นน่ะที่จริงมันไม่ควรนะครับ ผมว่า
อ่ะถ้าเล่นเรื่องนี้ได้ครับ ผมแจ้ง
ถ้าจะเล่นเรื่องนี้ใช่ปะล่ะ
ผมขอพูดผมขอพูดก่อนผมขอพูดก่อนตรงนั้นมันคือจุดทำงานของทุกๆคนนะครับ
เหมือนอ้าง เยอะมากเลยนะ
เอางั้นก็คุยกันดีๆก็ได้นะ
ซึ่ง เอ้ยญาติแป๊บนึง
สาธุ
ญาติเงียบเงียบเงียบก่อน
ชุดสีอื่น
คือ
แป๊บหนึ่งได้ปะ
ตรงนั้นมันคือจุดทำงานนะครับ
เพราะมันสีดำเดี๋ยวมันซ้ำกับเขา
แล้วคนน่ะ ต่างคนต่างหน้า มันเข้ามาจอดกันทุกคน แล้วบางคนเขาออก มันก็เป็นที่แบบ มันก็ไม่เป็นระเบียบถูกไหม แล้วซึ่งคุณจะออกทำไมคุณไม่เดินไปบอกเขาดีๆ รบกวนขยับรถให้ผมเลยครับ ผมพูดเรื่องนี้ไปสามสี่รอบแล้วนะคุณคุณไม่เข้าใจจุดนี้จริงๆเหรอ
อ่าผมผมเข้าใจในจุดนั้นก็คือ
ผมไม่โอเคนะ ผมไม่โอเคนี่ผมพูดจริง
ก็คือมันมันเป็นมันเป็นความผิดตรงนั้นส่วนส่วนนั้นเป็นของผมนะครับ ที่ผมไม่ยอมเดินไปขอโทษนะครับ ตอนที่ผมไม่ยอมเดินไปบอกคุณว่าให้เลื่อนรถอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความผิดของผมผมเลยขอโทษครับ
อันนี้มันคือจิตสำนึกแบบจิตสำนึกจริงๆ
ในส่วนนั้น
แล้วคุณมาพูดคุณขอโทษแล้วคุณมาพูดเมื่อกี้ว่ามันผิดทั้งคู่ได้ยังไง มันผิดที่ตัวคุณ ไม่ใช่ตัวพวกผม
ผม
และทุกๆคนในเมืองอะ
มาโดนเลยว่ะ
และทุกๆคนในเมืองอะเขาก็รู้อยู่แล้วครับ มันต้องรู้ที่ตัวเองแล้วเรื่องเนี้ย มันไม่ใช่ที่คุณจะมาพูดอย่างนี้มันไม่ถูก ผมไม่โอเคเลย ผมพยายามคุยดีๆแล้ว
คือเอางี้นะคะ ตรงนั้นนะคะมันเป็น
เขาดูอ้างเยอะไปอ่ะ ถ้าเขาแบบแค่ขอโทษที่แบบว่า
จากที่เล่านะ
เอออะไรจากใจอ่ะ มันก็จบแล้ว
คือจุดตรงนั้นมันไม่ควรจอด
คือเขาอ้างเยอะมากเลยนะ
จริงไหม
คือฟังก่อนนะคะคิตตี้ไม่ได้จอดขวางรถเขาเลยคิตตี้จอดอยู่มุมมุมขวาด้วยซ้ำก็คือขวางก็คือต้องตรงกลางประตูทางเข้าที่จะไปแพ็คหมูถูกปะแต่คิตตี้เออคิตตี้ไม่ได้ไปขวางตรงนั้นเลย
หรือว่า
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆคุณถึงมาบอกว่ารถคิตตี้เนี่ยไปขวางเขา
คือตรงนั้นมันเหลือมานิดนึงอะครับ
ด้านปะเนี่ยพี่เจษเนี่ย
มันเหลือมาก็จริงครับ แต่คือพื้นที่ตอนที่คิตตี้จอดอะคือมันเหลือแบบเยอะมากๆ ซึ่งอย่างที่พี่แบบสิงโตกับพี่ธรรมบอกแล้วว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่ทำงานของประชาชนทุกคน ซึ่งการที่เขา
มีใครขายข้าวไหมครับตรงนี้
มันก็จะมีแบบว่าช่องว่าง
เฮ้ยนะ
ไม่มีครับมีแต่ส้ม
ช่องว่างนิดนึงให้
ตรงนี้ครับ
ให้คนเขาออกแต่ถ้าสมมติว่าพี่มาบอกคนข้างในว่าเออรถคุณขวางอยู่หรืออะไร เราก็เราก็ยินดีที่จะไปขยับให้แต่ไม่ใช่ที่คุณมาถอยคนซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้ครับ มันไม่ถูกต้องอะค่ะ คนเรามันมันคุยกันดีๆได้พี่ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์แบบนั้น
ถอยชนซ้ำด้วยเหรอ
ขยี้อะ
คือชนชน
คือถ้า
เฮ้ยมันหมายความว่าไงวะงี้ไม่ happy ว่ะ
ใช่พี่พี่ฮังเลบอกว่าถอยชนซ้ำอ่ะ
อืม
คุณถอยชนซ้ำเพื่ออะไรเนี่ย
คือยังไงครับ
ไม่เดี๋ยวฟังก่อนนะ ฟังผมก่อนนะทุกคนฟังผมก่อนนะครับ
เข้าใจ
ครอบครัวเขาไม่เกี่ยวนะครับ เป็นตัวเขาเองเท่านั้นครับ เรื่องนี้ตัวเขาเองเท่านั้น ที่ผมติดใจอยู่ ครอบครัวเขาไม่เกี่ยว เราอย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขาครับ
คือคิตตี้ต้องการยังไงอะให้เขาขอโทษหรือให้เขาทำอะไรเพื่อที่จะหายได้ เพราะว่าพี่เขาก็ขอโทษไปหลายรอบ
คือคิตตี้บอกไปแล้วว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของคิตตี้แค่คนเดียวแล้ว
อ่ะพี่ๆทุกคนเลยต้องการยังไงคะ
ผมว่าแค่เคเค
ยืดย่านน้องมันไฮเปอร์อยู่แล้วพี่
แบ็ค ฮัลโหล
เท่าไหร่ดีอะ
สักเจ็ดพอไหม
สิบเลยแล้วกัน
จัดไป
สองได้ไหม
หรือสิบหกเดีย
ยี่สิบแล้วกัน
เอาแค่สิบก็ได้
สิบพอสิบพอ เอาให้มันดูตามความ
แต่ครอบครัวคุณห้ามช่วย
เหมาะสม
ในเมื่อเรื่องมันเกิดจากคุณคุณไปหามา
ช่วยอยู่แล้วดูทรงอืมไม่ช่วยไม่ได้หรอก
มันไม่เกินไปเหรอคะ
ไม่เกินหรอกครับ
ไม่เกินหรอก
แล้วถอยรถชนซ้ำหลายๆรอบไม่เกินไปเหรอ
แล้ว
ผมถามหน่อย
อันนี้เบาๆนะไม่ได้เกินเลย
ฝั่งพี่ก็มาชนรถพี่จอร์ดนะคะ ชนยับเลย
แล้วเขาขอโทษไปแล้วครับ ตอนผมเดินไปคุยตอนแรก
คือเขาเหม่ออยู่ค่ะตอนนั้นนะคะแล้วเขาก็
ไม่ไม่ไม่ผม
ขอโทษทีหลัง
ผมเรียกเขามาคุย ผมเรียกเขามาคุยเขายังไม่รู้จักคำว่าขอโทษเลยตอนแรกอ่ะ ยังตึงใส่ผมอยู่เลย ถูกต้องไหม
เขาเถียงนะ
ถูกต้องไหม
ขอเรียกพยานได้ไหมคะ ถ้าตรงนั้นมันมีคนอยู่
จะรอบหนึ่งรอบสองมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่ารอบแรกอะทำทำไมอะ
ไม่คือรอบแรกอะค่ะ
รอบแรกมันบังเอิญไปโดนนะครับ
ถ้า อ่ะ
บังเอิญ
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 ย้ำย้ำ
บังเอิญซ้ำอะนะ
บัง
เอิญหลายรอบเลย
บังเอิญเดินหน้าเดินหลังเลยเหรอครับ
โอ้โห ยิ่งพูดยิ่ง
ผมว่าตอบแมนแมนๆดีกว่า
โอ้
ถ้าเกิดพูดว่าบังเอิญผมขอพูดนะ
my god
เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ ผมบอกคุณแล้วว่า หลานผมบอกคุณแล้วบอกว่าชนทำไมคะ เรียกเงิน แล้วคุณก็บอกว่าก็มาขวางทำไมอ่ะรถคุณเหรอ แล้วหลานบอกแล้วผมก็บอกกับคุณว่า อ๋อไม่ใช่รถพวกผมครับ แล้วคุณก็เลยถอยชนถอยชนอีกประมาณสี่รอบครับ
ตรงตรงขวางทางไหนนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
บังเอิญ
ขวางทำไม
ไม่รู้เรื่องแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เขาบอกว่าให้เอาออกครับ คุณบอกว่ารถของคุณเหรอ
วนกลับเหมือนเดิมอีกแล้ว
แล้วผมติด
ใช่ไหมครับ
ผมติดเรื่องหนึ่งนะ ที่คุณบอกว่าคุณรีบ รีบไปเคลียร์หัว หัวจะระเบิดแต่คุณไปแพ็ค
ใช่
ใช่ ไปเจอต่อที่แพ็ค
คือมัน ผมคำนวณเวลาไว้อะครับ
ยิ่งพูดยิ่งไม่ใช่
แล้วก็ต้องรีบไปแพ็คแล้วก็มันจะเสร็จพอดี
อะ
ผมคำนวณแล้วแหละว่าสิบเมตรอะ
ดูแล้วไม่ใช่น้องข้ามมาแล้ว
จริงๆคือเรื่องนี้พวก
ถ้าทางเลือกอื่นนะคะ
ไม่ผิดเลย
ไม่มีครับ ครอบครัวนี้ อยากให้ครอบครัวยุ่งครับ ในเมื่อปัญหาเกิดที่เขาครับ เขาเป็นแมนแมนๆพอเขาก็ต้องรับผิดชอบครับ
ถ้าเกิดคุณแมนนะผมว่าจะไม่ติดใจอะไรแล้วนะ ผมว่าคุณคุณแมนแมนดีกว่าครับ ใช้เหตุผลคุยกันครับเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
พี่จาขอบเดินยานยานก็เดิน
พูดไปก็วนแต่
พี่ขอบเอ้ย พี่ขอบจะเอา
ก็คือตอนเนี้ย
ปะวะพี่ขอบใจเย็นเด้อ
ฝั่งอ่าฝั่งคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันทั้งหมด คือฝั่งเนี้ยมีพี่เขาคนเดียว
ฝั่ง
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
คือที่เป็นที่เป็นพยานนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าจุดเกิดเหตุ
เอาละคนเริ่มมาแล้วไม่อยากให้อันนี้กันว่ะ โอ้โหดูคนมุงสิ
คนเยอะแล้วครับมานี่หน่อยคนเยอะแล้วคนเยอะแล้ว
ก็คือ ก็คือไม่รับคำขอโทษถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยว
ขอโทษไม่ได้แล้วใช่ไหมคิตตี้
ผมรับเป็น เค เค อะครับ
เรื่องอะไรกัน
งั้นเดี๋ยวผมขอคุย
แป๊บนึงนะพี่ก๊อตเดี๋ยวขอคุยก่อน
ครอบครัวผม
บอกมาคุยตรงนี้ครับ เยอะแล้วมาคุยนี่
อ่า การอ้างนี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าพาพาขึ้นจริงๆนะหมายถึงว่าแต่ละคนอะ
เสื้อกลับคืนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกูจะเอา เค เค สิบเม็ด
แล้วเขายังไงอ๋อเข้ามาชูใช่ไหมแต่ไอ้หัวแดงน่ะถือถังน้ำมันนะไอ้หัวแดงถือถัง
ไม่รู้ จะเอาใช่ปะล่ะ
เอาละ
ไปรออุโมงค์ไปรออุโมงค์เปิดตรงนี้ไปรออุโมงค์ไปรออุโมงค์
รอให้เขาเปิดรอให้เขาเปิด
ให้เขาเปิด
เขาไม่เปิดหรอก
ให้เขาเปิดให้เขาเปิด
เขาไม่เปิดหรอกไปรออุโมงค์
ไม่รอรอเราเราคุยก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่
อีนี่มึงใส่ผิดสี
พี่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมผมผมขอคุย
แล้ว
ขอคุยสาระนิดนึง
กูจะเอา เค เค แบ็กสิบเม็ด
ขอคุยสาระนิดนึงถ้าเขา
เขาช่วยได้ก็ได้นะผมว่า
ไม่ให้ช่วย
คนเดียวมัน
โตมันหนักไปโตหนักไป
ให้ครอบครัวช่วยดีกว่า
ไม่ก็ถ้าเกิดเอา
เพราะเขาเขาอยู่ในครอบครัวนั้นน่ะก็ต้องให้เขา
รับช่วยช่วยดีกว่า
ให้
ให้เขารับผิดชอบร่วมกันเออไปคุย
ก็กำหนดเวลาเอากำหนดเวลาเอา
สุด สุดท้ายแล้วอะสุดท้าย
ทีละคนทีละคน
ช่วย
ก็รู้เออ
เชื่อกูดิ
กูรู้ว่าครอบครัวเขาช่วยอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่ามึงแค่จะกดดันใช่ไหมล่ะ
เออกูจะกดให้เขาให้ให้นี่กูจะกดไปเรื่อย
โอเค
อ่าแล้วเมื่อกี้เขาถามหาพยานใช่ไหมคิตตี้โทรเรียกหมอมาเลยครับ
ต้องพยานพยานทำไม
พยานไม่ต้องไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องเอาใครเลย
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่ต้อง
เอาไม่ได้ว่าความ
ครับสำหรับ
ไม่ได้อยู่บนศาล
ผมมีนะองุ่น
ไปรอข้างล่างมันจะได้เดิน
ห้าวจังเลยหลามห้าวจังเลย
ขายของ
ไปรอข้างล่างไปรอข้างล่างมันจะได้เดินไป
ห้าวจังเลยเพื่อนหลาม
ดูนายกนี่ถือขวานรอสับแล้วนะ
ไปไปรอข้างล่างไปรอข้างล่าง
โคตรดุ ครับ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี
ตำรวจจะได้ไม่เห็นไปรอข้างล่าง
แล้วรอให้เขาประชุมกันก่อน
แต่เมื่อกี้ตอนเขามาคุยกับฮังเลคนเดียวเขาก็มาลุมเลยนะ
ปรึกษากันนะ
นายกจะสั่ง
แต่
พี่เราไปข้างล่างดีกว่าเราไปข้างล่างดีกว่า
บอกว่า
กูกลัวบิน
เขาลุมอะไรอะฮังเลฮังเล
ไม่เอาอะไรแล้วแล้วเขาก็บอกว่าแต่เรื่องมันเกิดที่ฮังเลกับเกิดที่ฮังเล
หนูโอเคไหม
หนูไม่โอเคกับคำพูดแล้วก็การแถ
ก็เลยบอกว่าเรื่องมันไม่
พี่ฟังมันแถมากเลยพี่เดือดมากเลย
เขานั้นมันเป็นของ
เขาไม่ยอมรับความผิดเลย
พี่มันไม่ยอมรับ
เออผมผมผมเดือดตรงนี้แหละตรงที่แม่ง
เขาบอกว่า
พี่เห็นผมขึ้นไหมแล้วทำไมคุณแล้วทำไมคุณคิตตี้ต้องไปจอดอย่างนั้นมันคือทางออกไอ้เหี้ยอะไร
เขาอ้างไปอ้างมาแบบวกไปวกมามากเลย
พี่นึกออกปะว่าว่ารถมันมันจะมีช่องตรงกลางใช่ปะตอนตอนเข้าไปโพอ่ะมันจะมีฝั่งซ้ายจอดได้กับฝั่งขวาจอดได้ใช่ปะคิตตี้จอดฝั่งขวา
ผมบอกว่าผม
จอดฝั่งขวาเลยแล้วแล้วมันมีแค่ท้ายกระบะแบบปิ่มล้นมานิดเดียว
คุยกับฮังเลก่อน
มันแถแหละมันแถ
แล้วพอคุยกับฮังเลอยู่ที่ฮังเลแล้วฮังเลถึงจะไปคุยกับพี่ๆอะไรแบบเนี้ย
ที่ผมฟังผมโคตรโมโหเลยเหี้ย
ใช่
แม่ง
แต่ตอนแรกฮังเลก็บอกว่าฮังเลไม่ติดใจอะไรนะฮังเลพูดแบบนี้ แต่เขาบอกว่าเรื่องมันอยู่ที่ฮังเลอย่างเงี้ย ก็เลยโทร
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาจะเอา เค เค back
แล้วก็บอกว่า
ใช่ไหม เค เค back ให้หรือเปล่า ถ้าเอา เค เค back ให้ก็ ก็คือก็จบอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเขาบอกว่า ผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรช่างมันเราไม่ต้องพูดอะไรละ
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเขาขึ้นแน่
เดี๋ยวจัดการให้
ดูทรงขึ้นแน่นอน
อยู่สยามพี่
เอสโซ
ใช่
เอสโซว่ะ
เคลียร์ไม่จบสักทีแม่งไม่ยอมรับความจริง
เจโรโตจีนที่พี่
สูตรข้างบน
มาแล้วพี่มาแล้ว
แปด ไอ้สองสองเก้าสองเก้าสองมั้งแล้วก็ข้างในเจ็ดสิบหกสีดำ
มากัน
แป๊บนึงพี่คุยก่อน
เรื่อง เค เค ครับ
ครับ
เรื่อง เค เค ครับ
ครับ
คือผมไม่สามารถให้ได้จริงๆครับ ขอโทษด้วยครับ
อ่าก็เอาดิ
เฮียเอาดิเฮ้ยเอาดิ
เอาดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตำรวจมาว่ะเอาเหรอ เอาสักหน่อยดิ อุ้ยไม่อย่ายิงน้อง อย่ายิงน้อง
ครับตัวครับ
เชี่ยแม่งขอสักหน่อย อุ้ยตำรวจ เอาเหรอ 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 ไม่ อย่าทำน้องแม่งตำรวจ
จบแล้วจบแล้วขึ้นรถมาพอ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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพอพอพอ
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ขึ้นรถ
เพื่อนสลบได้
ไปหิ้วเพื่อนไหมพี่
พอก่อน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  แยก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 พอก่อนพอก่อนตำรวจมาแล้ว
โอ้โห
หัดอุ้มมาดิ
พี่หัดอุ้มมาพี่หัด
พี่หัดอุ้มมา
เอาไปส่งโรงพยาบาลปะ
พี่หัดอุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มมาติดยังยืดยันลงไปดิลงไปรอก่อนไปส่งโรงพยาบาลก่อนตำรวจเอาไปยังเมื่อกี้ยังใช่ไหมหาดขึ้นมา
ไม่ได้อะ
ไป
ได้ขึ้นได้พี่ขึ้นมา
เออไปดูเพื่อนหน่อยไหมไม่รู้มีใครไหม
ไม่ได้อะ เหมือนผมโดนจับไปแล้วเมื่อกี้มันเหมือนมันบั๊กอะ
ใช่เหรอ
มางั้นงั้นพี่เอาส่งตัวมา
เหมือนมันโดนมัดมือไปแล้วมันเลยขึ้นไม่ได้ป่าวะน่าจะเกี่ยว
ผมไปรับคนอื่นก่อน
พี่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 ปล่อยเลย
ขึ้นไม่ได้
เราจะเอาไป
เหมือนโดนจับผมโดนบั๊กผมหลุดบั๊กแน่เลย
พี่หัดปล่อย
เดี๋ยวไปเบิกรถ
งั้นพี่ปล่อยงั้นพี่ก่อย เบิกรถก็ขึ้นไม่ได้ดิ
ใช่ พี่ปล่อยก่อน
เนี่ยจริงด้วย
หลบหลบหลบพี่หลบหลบหลบ
อุ๊ย
ปล่อยวาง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 
เคค่ะ
ออกไปเลยครับออกไปเลยออกไปเลย
เคค่ะเคค่ะเคค่ะเฮ้ยเดี๋ยวยังไงวะ ตำรวจเอาไปเหรอชิบหายละ พี่เขาอยู่ไหนวะ
ว่าไง
เป็นไงบ้างฮะ
ไม่เป็นไร
ค่ะป๊าป๊าต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
อือฮึไม่ต้องบอกป๊าบอกม้าเราดีกว่า
ป๊าป๊าอย่าทำหมาม้านะ
ไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของแก๊ง
แชโดว์พี่ว่าไงหนูว่าไง